วัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดน่านมานานกว่า หกร้อย ปี คือวัดสวนตาล วัดนี้สร้างขึ้นบริเวณที่เคยเป็นสวนตาลหลวง เมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จึงได้ชื่อว่าวัดสวนตาล ภายในวิหารมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ มีพุทธลักษณะงดงาม นามว่าพระเจ้าทองทิพย์ ซึ่งเป็นที่เคารพยิ่งของชาวเมืองน่าน ทางด้านหลังของวิหารมีเจดีย์ ซึ่งแต่เดิมเป็นทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ แต่ได้รับการบูรณะใหม่เป็นรูปแบบดังเช่นในปัจจุบัน
แต่ในวันนี้อยากให้เธอรู้ว่า ถ้ามีเวลาให้ฉันได้พาเธอไป อยากชวนเธอไปดูทะเล ฉันจะผูกเพลงไว้กับ